ที่ผมยืนอยู่นี่คือวัดภูม่านฟ้าเห็นรถกำลังหลั่งไหลมา ก็คือคนที่จะมาเที่ยว มาชมวัดภูม่านฟ้า ก็หลังจากไป ทางปราสาทตาควายตาเมืองทมมา มันเขมรมันก็กำลังเคม เคมหนัก จะฟ้องถึงศาลโลกอะไรประมาณนั้นว่า มีการทำเลียนแบบ ผมก็ไม่รู้ว่าฟ้องได้หรือเปล่าไอ้ของประเภทนี้ อืม อ่า เป็นปราสาททางด้านหลังสามองค์ ถ้าดูก็ใหญ่ใหญ่ถ้ามอง ตัวสมัยนี้มันเหมือนเล็กนะถ้ามอง อย่างสมัยสมัยเก่ามันใหญ่นะครับถ้าเทียบกับ พนมรุ้งเนี่ยเขาคงพนมรุ้ง การสร้างน่าจะเป็นแบบนี้ก่อนที่จะมีการพังทลาย พอไปดูใส่กันหินหินก้อนใหญ่ก็เล็กกว่ากันนะครับดูเนี่ย ทางวัดภูม่านฟ้านี่จะหินก้อนใหญ่เพราะว่าสมัยนี้ใช้เคนยก ไม่ใช้ใช้ช้างลากเหมือนก่อน เดี๋ยวผมจะพาเดิน กลับ ดูไปเรื่อยๆนะบริเวณ วัดภูม่านฟ้า นี่จะพาเดินเลาะดูเรื่อยๆนะบริเวณ ข้างในวัดภูม่านฟ้า มาดูนะครับ รถเข้ารถออกเยอะอยู่ ก็ไหลอยู่ตลอด ให้ดูเจดีย์ ทางทางนั้นก็จะเห็นรถเคนนะ วิวัวิวัฒนาการการก่อสร้างสมัย ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะ จะให้ ดักดานใช้คนหามเหมือนเดิมก็ไม่ใช่ เดี๋ยวผมจะพา ดูในส่วนของสวน แล้วก็คลัง จุดตำแหน่งที่ นี่ครับ จะให้ดูส่วนทาง ของทางนั้นเขาไม่ให้คนเดินข้าม ผ่านไปนะครับก็เป็นส่วนของทำงาน อันนี้มีพระ แม่ชีทำ อันนี้ก็เป็นสวนหย่อมหน่อยๆนะครับ เดิน หาส่วนปราสาทอีก อีกด้านผมก็ไม่เข้าใจสื่อความหมาย ทางนี้ก็เป็น ที่ทำวัสดุ ข้าง อันนี้มาส่วนที่ เขาไม่ให้คนมานะส่วนนี้ เบื้องหลังก้อนหิน ดูเนี่ย ถ้าคนสมัยก่อน ยังไงก็ยกไม่ได้ครับอันนี้ใช้เครนยกขึ้นรถ มาขนมาจากอำเภอประคำหินนี้ได้จากใต้ดินนะครับ ตอนนี้แดดร้อนผมกางร่มถ่ายผมไม่ไหว นี่ครับ พอเห็นอย่างนี้ก็คือเป็นแนวกำแพง อ่า อย่างไป ปราสาทเมืองก่ำก็เป็นกำแพงแนวนี้ รอบชั้นในเอาไว้อันนี้ก็จะเป็นกำแพงแนวนี้รอบชั้นในเอาไว้นะครับ ก็ ใหญ่อลังการกว่ากันมาก อันนี้ก็คือจุด ด้านหลัง ถ้าภาษา ชาวบ้านก็คือ คลัง สำหรับทำแล้วก็ส่งลำเลียง เข้าป้อนที่ปราสาทอะไรประมาณนั้นนะ นี่ก็ที่ เก็บก้อนหินเบื้องหลังของก้อนหินขนาดใหญ่ ก่อนนำขึ้นไปตั้ง บนแผนผังที่ปราสาทนะ ที่เห็นปราสาทด้านนั้นค่ะ จะขึ้นตามแกะสลักนะครับ ไม่ใช่ตั้งไว้โทนโทนโทนแบบนี้ นี่พระพุทธรูปองค์นี้ อ่าใช้เวลาไม่ถึงเจ็ดปีเหมือนของเก่าพันปีแล้ว ก่อน มาครั้งที่แล้วจะมี คู่สามีภรรยาเขาก็มาช่วยเช็ดกระจกแต่ด้านนอกนะครับ เพราะว่าด้านในเขาทางวัดเขาปิดไปแล้ว วัดปิดหกโมงนะครับ ก็จะเชิญให้คนออก หลังจากหกโมง เขาก็มาช่วยเช็ดกระจกทำความสะอาดด้าน นอกใกล้ๆปราสาทหลวงปู่หินนะ นี่เป็นอาคารหลังแรกมีคนมาคอมเมนต์ผมนะบอกว่าเป็น อาคารหลังแรกของวัดภูม่านฟ้านะครับ โดมคล้าย คล้ายหัวลำโพงเลย นี่ วัดภูม่านฟ้านะครับอันนี้ นี่นะเดี๋ยวผมจะพาเดินออก ทางด้านนี้ ทางหน้า มีช่องยูทูบเบอร์เหมือนกันนะครับ ถ่ายไม่รู้ช่องไหนเหมือนกันสองช่องนะ <laughs> มาถ่าย แล้วผมก็จะเอาบ้าง เอามันวนๆอย่างนี้แหละ นี่ก็สวยครับ วันนี้ ข้าพเจ้าพกลมมา แดดร้อนนะ สวย อันนี้ก็
คิดว่าจะเดินครบไหมพี่
อะไรนะพี่
คิดว่าจะเดินครบไหม
ครบอยู่ครับสวัสดีครับ <laughs> มาจากไหนครับ
เออผมมาจากกรุงเทพกำลังจะกลับ
อ๋อมาจากอุบลด้วยไหมเนี่ย
ใช่
เดินสายเดียวกันผมก็มาจากอุบล
เทียนอุบล แล้วก็มาอะไรนะ
ตาควาย
ตากวาตาเมืองทม
ได้เข้าไหมตาเมนตม
เข้า
ผมไปไม่ทัน
เข้าเข้า
อ่าไม่ทันเวลา
ไปถึงเที่ยงพอดี
ผมก็เลยได้มาพนมรุ้งกับเมืองต่ำ
รถติด
อ่า
ติดสามกิโลกว่า
ก็นั่นแหละไปเข้าน้ำมันปั๊มน้ำมันพี่เขาบอกว่ารถมันติดเข้าไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนใจ พอไปถึงมันเขาก็ปิดอยู่ดี
ทั่วไปก็มันก็ไม่มีอะไรหรอก
ครับ
ก็เป็นปราสาทเก่า
ก็มันเป็นสัญลักษณ์
ๆแต่มัน
ความความหมาย
เข้าเข้าไปดูแล้วมัน ทำอะไรไม่ได้
เขาไม่ให้ถ่ายคลิปไหม ก็ให้ถ่ายอยู่มั้ง
ถ่าย ถ่าย
ครับ
แต่แต่พวกขาตั้งกล้องพวกกล้องอย่างเงี้ยเขาไม่ให้เข้าเลย
เหรอ
เขายึดเลย
อ้อเหรอ ผมก็ถือแต่โทร
อย่างนี้ถือที่ถืออย่างนี้ไปไม่ได้เลย
ใช่ เมื่อวานผมไปตามเมืองทมผมไม่ได้ถือพวกนี้ไปนะ ผมถือแต่โทรศัพท์แล้วจับมือถ่ายเอา
แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นกล้องเอาได้ ขาตั้งกล้อง
อ๋อ
ก็ไม่ได้เขาเขากลัวเอาไปตั้งแล้วไลฟ์สดอะไรพวกนี้
อ๋อ ครับครับ
เดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นกันน่ะ ก็ก็ไม่รู้ว่าเขาจะพูดอะไรมั่งนะ
คือ เขาก็ต้องการให้คนไปเที่ยวเพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์ อย่างของเราว่ารถเยอะแล้วอย่างไปปราสาทตาควายของมันก็มาเยอะ
ไอ อยู่ข้างบนน่ะ
ครับ
เขาก็เยอะเราก็เยอะ
ใช่
ทหารเราทหารเขาก็เต็มไปหมด
อ่าผมผมก็เพิ่งทราบว่า ทหารเรากับเขาก็นอนเต็นท์ละสองคน นอนด้วยกัน
ก็ก็เหมือนแบบตกลงกันน่ะแบบ คุณก็อยู่เราก็อยู่อย่างเงี้ย
นะ
มาแล้วแบบ ทหาร ทหารเขาก็จ้องเรา
อืม
เราถ่ายอะไรเขาก็จ้อง
อืม
เอาหรือเราถ่ายถ่ายเนี่ยเขาก็ถ่ายเขาก็ถ่ายเราอีกที
อ่า
เขาแอบถ่ายเราทหารเราสังเกตดูชำเลืองดูทหารเขมรแอบถ่ายเรา
อ๋อ อ่า
บางทีเราถ่ายวีดีโอถ่ายอย่างเงี้ยถ่ายอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เอามือถือแอบถ่ายเรา ถ้าเราพูดอะไรแบบว่าเป็นสัญลักษณ์หรือว่าพูดแบบ เอ้ยของไทยนะไม่ใช่ของเขมรนะอย่างเงี้ยแบบก็มีปัญหา
โดน ใช่
เพราะนั้นว่า ถ่ายได้แต่ห้ามพูด
อืม
มันละเอียดอ่อนพี่
ครับ ไม่รู้จะจบไงเนาะ ถ้าหนึ่งต่อห้าหมื่นก็ของเรา ถ้ามันบอกหนึ่งสองแสนก็ของมัน
ไม่ผม ผมว่าสุดท้ายมันคงอยู่อย่างนี้แหละ
ใช่
เพียงแต่ว่าอาจจะลดความขัดแย้งลงไปอาจจะอยู่มาอาจจะทำให้เป็นเหมือนสมัยก่อนๆเนี่ยก็คือ
ครับ ใช่
พอถึงวันหนึ่งก็ล้อมรั้วแม่งเลย เพราะสมัยก่อนมันก็มีรั้วเนี่ย
<laughs> อ่า
มีรั้วทางขึ้นนะปิดเลยนะเมื่อก่อนสมัยยิ่งลักษณ์
อ๋อ
สมัยก่อนปีห้าสี่ตอนนั้นน่ะมันมีรั้วนะ รั้วปิดทางขึ้นจากตอนนั้น พอหลังๆมาพอเปิดเปิดปุ๊บมาก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยกูกูขออยู่ด้วยประมาณนี้
อืม
โอเคพี่ อันนั้นมีอะไรบ้างอะไปยัง
ไปมาหมดแล้วครับ ผมมานี่ห้าครั้งแล้วนะ
อ๋อก็คงเหมือนเหมือนกันนี่ใช่ไหม
ครับไม่ไม่ไม่เหมือนเลยครับ
คล้ายๆ
ก็กำลังก่อสร้างรุ่นหน้าไปเยอะ
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเดินไปดูขอบคุณมากพี่
ครับ ครับ อ๋อครับ ครับพี่ก็วันนั้นเลยลืมถามเลยว่ามาจากช่องอะไร น่าจะเป็นยูทูบเบอร์ เนี่ยเดี๋ยวนี้มีบูชาดอกไม้ทุกจุดอยู่ ครับเพื่อนๆเข้ามาก็ตามมาเที่ยวครับ วัดภูม่านฟ้า เขาบอกว่า ในเมื่อนครวัดนครธมมันไปยาก ไปดูยากก็จะย้ายย้ายมาไว้อำเภอนางรองไว้ มาไว้เมืองศรีหานครแห่งนี้ วัดภูม่านฟ้าแห่งนี้เลย หลวงพ่อท่านบอกว่าจะเอาให้ใหญ่กว่า <laughs> ฟังจากที่ท่านเทศน์เพื่อนเข้ามาก็ฝากกดติดตาม ช่องด้วยนะครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว